โยสวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porr story channel และตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรายการ porr Story and My Daddy EP ที่ 12 นะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ พ่อผมจะไม่ออกกล้องนะครับ 1 คลิปนะครับพ่อผมจะเป็นผู้ที่ถ่ายทำอย่างเดียวนะครับ และคลิปนี้นะครับผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าผ่านมา1อาทิตย์เนี่ยที่ผมเล่นมินิแรมป์เนี่ยผมได้ท่าอะไรบ้างนะครับ คงไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมเล่นพอใช้ได้ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผม porr Story and My Daddy ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย